สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ไอ้สามเสือ สามทมน สามเสือสองค่าย ไอ้หนุ่มสวีเดนกับไอ้หนุ่มมะกันครับ หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ ร่วมด้วยช่วยกัน กั้นฝายเพื่อให้ ป้องกันน้ำทะลักมาครับเนี่ย เพราะว่าขุดอ่างเก็บน้ำยังไม่เสร็จ โอ้ ทำไมอากาศมันร้อนจังครับตอนนี้ นี่จะ 4 โมงเย็นแล้ว ร้อนตับจะแตกพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ชมไปบ่นไป งานลักษณะอย่างนี้ให้เป็นชั่วโมงครับนะ ส่วนราคานั้นก็ร่วมด้วยช่วยกันครับ รับเฉพาะ <laughs> ช่วยไม่ให้ โอ้ใช้เวลาเยอะเหมือนกันตรงนี้ แก้ยากครับ เพราะว่า ตรงมุมนี้มันจะต่ำครับ ต่ำทำให้น้ำนี่ จะน้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องขึ้นมาทำให้ มันจะพังครับ เนี่ยตรงนี้เล็กมาก ถ้าพังนี่ก็เรียบร้อยครับ ขุดไม่ได้ นี่ครับฝั่งนี้ต้องการขุดเก็บให้เรียบร้อย Volvo EC 200D ก็ คนขับขับไปขับมาก็เหนื่อย เพราะขับมา 3-4 วันแล้ว มีแต่ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มครับตี 3ก็มีวันแรก แคทก็อยู่ฝั่งโน้นครับ20 ตัน320 GC ถือว่าใหม่ทั้ง3คันครับเนี่ย <laughs> ตัวไหนใหม่สุด ใหม่สุดน่าจะเป็น320 GC ครับ ออกทีหลังเขาอันนี้ออกรองครับ วอลโว่นี่ออกมา วอลโว่นี่จะเบียดปีแล้วนี่ นะครับ โอ้ ตักก็ตักยากครับ ดินเหนียว เหนียวหนืด รีวิวไปรีวิวมาก็ง่วงนอนครับ พี่น้องเอ้ย มันฮ้อนบัดนี้ มันฟังเสียงดัง อูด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  <laughs> ง่วงนี่บัดนี้ สายจกสายแข็ง คนขับก็น่าจะชั่วโมงละ 50 บาทนะ 50 บาทหรือว่าประมาณนั้นครับ 5 6 70 บาท แถวบุรีรัมย์ก็จะจ้าง พูดถึงอาชีพขับรถขุดเนาะ อ่ะ ได้เรื่องคุยแล้ว อันนี้ CAT 313 D2 GC 100 แรงม้านะครับ สี่สูบ วอลโว่สี่สูบของมันเร็ว 320 GC Cat บั้นท้ายใหญ่ก็สี่สูบของมันเร็วครับ 145 นี่ 167 ข้างบนนี่ 313 100 แรงม้าครับ 13 ตันครึ่ง 20 ตันครึ่ง แล้วก็ 20 ตันครับ GC 320 GC อาชีพคนขับรถขุดก็ถือว่าอาชีพที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ทำงานสบาย อยู่ห้องแอร์ มีเครื่องเสียงฟัง มีแอร์เย็น รายได้ค่อนข้างจะดีครับนะ ขั้นต่ำนี่น่าจะวันละ 500 นะครับ แถวภาคอีสาน 500 600 700 แต่แถวจันทน์ แถวตะวันออกนะครับ ระยอง จันทน์ ตราด ชลบุรีน่าจะแพงครับแถวนั้นนะครับ ชั่วโมงละ 100 หรือว่าเงินเดือนนี่เยอะนะครับ แถวอีสานก็ตกประมาณวันละ 500 600 นะครับ ก็ถือว่าดี แต่ก่อนจะมาเป็นก็ต้องสู้เลยครับนะ ต้องไปอยู่กับเขานะครับ บางท่านก็เด็กอัดจารบีก็ก้าวกระโดดมาเป็นเถ้าแก่ได้ครับ จริงๆ โรงเรียนนะครับ โรงเรียนที่มีโรงเรียนใหญ่ๆ ระดับอำเภอน่าจะมีรถขุดคันหนึ่ง อาจจะซื้อเก่ามาแล้วก็เป็นช็อปให้ แล้วก็มีโฟล์คลิฟต์นะครับ โฟล์คลิฟต์ มีรถขุด มีโฟล์คลิฟต์นะครับ มีแฮนด์ลิฟต์ ให้นักเรียนได้ฝึกนะครับ ได้ฝึกแล้วก็ไปประกอบอาชีพได้นะครับ ถ้าท่านดูอยู่นะ ผอ.ทั้งหลาย โอ้ มีเพื่อนเป็น ผอ. เยอะเหมือนกัน ผอ. ก็ลองเสนอครับ เอาซื้อแมคโครมาคันหนึ่ง แต่ไม่ต้องซื้อ ซื้อคันเล็กๆก็ได้ครับ ให้ระบบขับได้ แล้วก็ใช้งานในโรงเรียนได้ด้วย ใครอยากขับสอนก็สอนนะครับ สอนปฏิบัติ สอนทฤษฎีก็เป็น จบ ม.6 จบ ม.3 มาขับรถได้เลยนะครับนะ ก็ดีเหมือนกัน ส่วนโฟล์คลิฟต์ก็ขับนะครับ สอนขับเหมือนกัน ก็มีใบเซอร์ มีใบประกาศ เวลาออกไปก็ไปขับนะครับ ออกไปประกอบอาชีพได้ หรือว่าจะเรียนต่ออีกก็ได้ หรือว่าอาชีพตัดผมก็ซื้อกรรไกร ซื้อโต๊ะมาก็สอนได้ครับนะ อาชีพตัดผมเสริมสวย อาชีพเชฟนะครับ เชฟนี่ก็น่าเรียน ปัจจุบันนี่กุ๊กเชฟนี่เยอะนะครับ ก็ทำ บางทีเราเรียนแต่ เขาเรียกว่าเรียนแต่บวกลบคูณหาร ประวัติศาสตร์สังคมนะครับ ทุกวิชาเนาะ สมัยเรียนก็มีภาษาไทย คณิตศาสตร์ อังกฤษ สังคม สลน. <laughs> พละนะครับ ไม่มีวิชาชีพนะครับ วิชาขับรถขุด <laughs> วิชาขับโฟล์คลิฟต์ วิชาเชฟนะครับ วิชาส้มตำ ข้าวเหนียวส้มตำ ไก่ย่าง หรือว่าวิชาเชฟเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ หรือว่าอาชีพซ่อม วิชาซ่อมรถเครื่องนะครับ ซ่อมคอมพิวเตอร์ ซ่อมมือถือ นี่ก็ดีครับนะ โปรแกรมเมอร์อะไรพวกนี้ พอจบไปก็มีงานเลย แต่ถ้าเรียนแต่เอกภาษาไทย สังคม คณิตศาสตร์ อังกฤษ วิทยาศาสตร์ โอ้ย จบมาเนี่ยตกงานกันเยอะแยะนะครับ ตะแปะไข่หมูเลย วงการศึกษาก็อาจจะ แม่มันวกไปวนมาก็อาชีพขับรถขุดนะครับ ก็ดีเป็นอาชีพหนึ่ง แต่ว่าข้อเสียก็คือ จะต้องมีความอดทนสูงเหมือนกัน เพราะอยู่ในป่านะครับ อยู่ในป่า อยู่ในเขา อยู่ในอ่างน้ำ อาจจะไม่ค่อยได้นอนบ้านนะครับ ไม่ค่อยได้นอนบ้าน ถ้ามีเมียก็ไม่ค่อยได้นอนกับเมีย เอ้ย บัดนี้เสียเมียเดี๋ยวบัดนี้ <laughs> โอ้ย เว้าเล่นนะพี่น้อง บ่เสียดอก บ่เสียดอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะโสดนะครับ ก็ว่ากันไป เป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็ดีอย่างหนึ่ง ถ้าเข้าไปขับในรูปแบบบริษัทนะใหญ่ๆ ก็จะมีสวัสดิการเยอะ ประกันสังคม โบนัส มียูนิฟอร์ม มีรถรับส่งนะครับ ก็มีเงินเดือนดี ก็อยู่ได้ครับนะ นี่คืออาชีพขับรถขุดนะครับ ถามว่ารวยไหม อาชีพรถขุดก็พอเลี้ยงครอบครัวได้ครับนะ แต่ถ้าเมียทำงานด้วยนะครับ ทำงานเราก็ขับรถขุด อย่างที่ FC คนหนึ่งก็ขับรถขุดก็ขับมา 20 ปีแล้ว ตกเงินเดือนประมาณ 18,000 นะครับ 18,000 ถึง 20,000 มีเมียเป็นครูก็บวกกันก็อยู่ได้ครับ ประหยัดประหยัด โอ้ ไม่ไหวพี่น้อง ร้อนมากเลย โอ้ ลืมเอาน้ำมาด้วย นี่ครับ บ่อ 700,000 คิว อุ้ย แดดส่องมาบ่มี เอาร่มมาเนี่ยคือสิคืออยู่ ไม่มีร่ม โอ้ ไม่ไหว เดี๋ยวผมกระโดดลงน้ำไหม นี่ครับน้ำ นี่ครับกั้นไว้เยอะมากเลย เดี๋ยวผมลงอาบน้ำก่อนเด้อ เดี๋ยวว่ายน้ำก่อนครับ ให้มันเย็นแล้วขึ้นมาใหม่ เฮ้ย น้ำขุ่นคือหยังนี่ ย่าน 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 ย่านแค ย่านปิง อ่ะ โอเคครับ เอาแค่ 11 นาทีพอ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ครับ จบด้วยวอลโว่แล้ว CAT320 GC 313D2 GC นะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน กันให้ได้สูง เดี๋ยวผมจะเป็นลมพี่น้อง ไม่มีน้ำด้วย อยู่คนเดียวเป็นลมนี่ โอ้ เรียบร้อยเลย ฝังตรงนี้เลย อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ